ไม่รีดผ้าไว้ในแอนนะซื้อละครเนเมเนกาเมนาโตโดโคโนเรามาขโมยจ่อยขี้แล้วไม่เหม็น ขอเชิญคนเข้ากลุ่มเด้อ
จะเชิญก็เชิญเรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของแมว
อีเมลเหม็นเดี๋ยวเจอแน่
ช่างมันเถอะปลอดสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาไอ้แมวเหม็นมันขี้ร่านางอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ได้ขี้แกนั่นแหละขี้ไอ้ตุสกิมลี่
หยุดอีแมวเหม็นกับอีโลมากินขี้
เออรู้แล้ว
โพนี่ขี้เหม็นเชิญใครไม่รู้
ต่อไปมาแนะนำตัวให้อีตูดใหญ่ตีนเหม็นกัน
พูดดีๆ คนนี้คนใหม่นะเข้าใจไหมอีแมวเหม็น
ไม่หรอกมันน่าจะบ้า
อุ๊ยพูดเองเป็นเองยี่หว่า
แกเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เกี่ยวนะอีตูดใหญ่
ก็ตัวเองเป็นแค่แมวกระจอกกระจากระทรวงอุตสาหกรรมบ้าบ้าบอๆไง อะพวกนี้อยู่
ฉันชื่อโพนี่ขี้เหม็น
ฉันชื่อโลมากินขี้
ฉันชื่อกระเทยแมวบ้าเข้าใจไหมอีตูดเหม็น
ฉันชื่ออาจารย์มะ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 หมูเด้งหนูชื่อปะปารักหนูหน่อย
ทำเป็นเสียงหวานแถมยังจะมาจีบคนอีก
ทุกคนแมวเหม็นปากแสบใครถาม อีพวกชาวสันดานเสียอีพวกชาวสันดานเสียหมาแมวสามีเหม็นช้างเหม็นตูดกระดองเหม็นตอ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 เหม็นขี้โพนี่หมาเหม็นขมสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจ่อยสกิบิดี้ตุ๊ดตุ๊ดหมาหมอยขโมยอีนี่อีหาออเหม็นอีนี่ขี้ด่าอีแมวนี่ขี้ขี้ใส่ฉันสันดานนางเสียที่สุดเลยพวกนี้สันดานเหมือนขี้แตกใส่หน้าฉันเลย
ไม่ได้ขี้
หยุดเล่นก่อน
เค
เดี๋ยวไม่ใช่แบบนั้น
เหม็นไปขี้แตกไกลไกล
ฮ่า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 
เรามาบอกสิ่งที่ทำแล้วตายกันเราก่อนนะ ถ้าฉันขี้ฉันจะตาย
ฉันพูดอะไรอะเรวัตจำไม่ได้
ฉันห้ามถอดรองเท้า
ฉันห้ามตีแต่ต่อยได้
ฉันห้ามทำมือว่าอันยอง อันยองพ่อแกเหรอ พ่อเราไม่ได้เกี่ยวนี้ตอนนะจะรู้เปล่าแล้วพ่อฉันเป็นตำรวจ ชิบหาย
สมน้ำหน้าห้า
เล่นมวยกันไหมจ๊ะ
เอาเลยเอาให้มันสับๆเลย
น่ากลัว
ไม่นะโพนี่ขี้เหม็นตายแล้วอมรินทร์คิงคองแต่ละล่องของแข็งมรินคิงเงี้ยมรินกองแกงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
ไม่นะ ฉันจะตบพวกแก เพราะเธอมาทำเพื่อนฉัน
อ้าวไปสวรรค์หมดแล้วงั้นก็ได้อยู่คนเดียวสิเหงา ไม่มีคนต่อย ใครอยากให้ทำคลิปตลกๆแบบนี้อีก ให้คอมเมนต์ว่าแมวก็ใส่กางเกงน่าจะได้ต่อ จบแล้วคนดูสุดน่ารัก